สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้จะเปิดแบ่งนกอีกแล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่น เดี๋ยวไปรอดูกันว่าพี่อ้วนจะขายอะไรยังไงนะคะ ไป
คู่นี้คงจะสะใจ
ดูแงะมองเขาคอจะหักแล้วลูก หมุนสรอบเชียคอ
ของขนใส่แล้วจะเหลือหรือ
อืม
เอา เรียบร้อยขอชวาร่วมแจม
ไหนอะ
มาต่อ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  ได้อีกครับ
อืม ทุกคนสองตัวเนี้ยโทนเสียงใกล้กันนะคะ แต่ตัวถาดน้ำเงินจะเสียงแหลมกว่านิดนึงนะคะ
ตัวนู้นเรามีเสียง
ม
ตัวถาดน้ำเงินมีเสียงโยน
ี จ้ะ
แต่ตัวถาดชมพูครับเป็นนกที่สร้อยสวยผมคัด ผมคัดขึ้นมาเพราะสร้อยเขาสวยแต่เสียงเขาจะออกเล็กๆหน่อย
เออเสียงออกแหบนิดนึงแหบแหบกว่าตัว
เสียงยังไม่เต็มยังไม่เต็มเท่าไหร่
ใช่ใช่
อ่าเสียงเขาจะออกเสียงเล็กนะครับ
เสียงเสียงจะเต็มได้มากกว่านี้
ก็ เลือกดูเอา
อืม
เนาะนกสองตัวสองสไตล์
อืม
นะครับ ถาดน้ำเงินเสียงกลาง
อืม
นะครับมีคลิปเสียงไม่แน่ใจว่าเสียงเรียกหรือเสียงโยนให้
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีคลิปเสียงโยนเสียงเรียกมีแต่คลิปครูให้นะครับเป็นนกเสียงเล็ก นะครับสร้อย สะพายหนาแล้วก็ สร้อย เอ่อเม็ดงาเยอะมาก
อืมอ่ะ
นะครับ
เราจะไม่เข้าใกล้มากนะทุกคนเราจะซูมให้
ก็ เป็นนกที่หางสวยทั้งคู่
จ้ะ
นะครับ
อันนี้คือตัวถาดชมพูนะทุกคน ถาดชมพูกระป๋องฟ้า ฟ้าทุกอันเลยว่ะ
เอ่อนก
แล้วก็
โอเคดูให้ชอบ
อีกตัวหนึ่งนะคะ ถาดน้ำเงิน กระป๋องเขียวนะคะ ทุกคน หางสวยทั้งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นนกอายุเท่าไหร่คะพี่อ้วน
นกอายุประมาณหนึ่งปี
นกอายุประมาณหนึ่งปีนะทุกคน เราขายราคาเบาๆ ราคานี้ทุกคนสามารถเอาไปฝึกต่อได้เลยนะคะ <laughs> ขออภัยในความเสียงดังนะคะ เพราะตอนนี้เย็นแล้ว ค่ะ ยังไงก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ
ก็ตามสเต็ปเดิมนะครับก็ถ้าชอบก็ซื้อนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
จ้ะ
เอาง่ายๆนะครับดูให้ชอบก่อนนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ
อืม
โอเค
ฟังสักสองสามรอบนะคะทุกคน ถ้าชอบใจค่อยเอาไปนะคะ
ขออภัยหากเสียงนก ในบ้าน กบเสียงเด็กๆเสียงน้องๆนะครับเพราะว่ามัน
อืม อืม
เขาเรียกไงพื้นที่มันจำกัด
จ้ะ
นะครับโอเคครับ
โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละพันครับ
ตัวละหนึ่ง
ไม่รวมส่ง
ตัวละหนึ่งพันบาทไม่รวมส่งนะจ๊ะ
ไม่รวมส่งครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันบาทไม่รวมส่ง
โอเค ตัวละหนึ่งพันบาทไม่รวมส่งจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สร้อยสวยจริงๆ มีการอะไรอาวรณ์นก ถาดชมพูนะคะ ว่าสร้อยสวยจริงๆ ชอบทุกตัว ถ้าไม่ชอบพี่อ้วนไม่คัดขึ้นกรงหรอกทุกคน
ต้อง แต่ละตัวมันจะต้องมี
อืม
ลักษณะก่อนก่อนอื่นจะลักษณะก่อน
เหมือนเหรียญ